นฉบับคลิปจากดอมสตูดิโอให้เสียงพากย์ไทยโดยช่อง rexy_TV ตูม เฮ้ยมาเจอคนที่ตัวเท่ากันหน่อยไหมล่ะ เฮ้ยเอาปืนได้มาเพื่อที่จะเป็นความยุติธรรมเราจะไม่ใช้อาวุธกัน ยุติธรรมบ้านพ่อมึงดิ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เงื้ออะไรเนี่ย ไม่เคยได้ยินอะไรว่าใช้อะไรแบบเนี้ยมันก็กันไฟได้เว้ยมันก็เป็นกันไฟได้นี่แน่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ แต่ที่ซ่อมนาฬิกาของพวกเราพังแล้วอ่ะ ฮะ งั้นก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ โอเค แล้วก็ เฮือ เดี๋ยวครับ ว่าไง เงี้ยจะตั้งอย่ามือลอยเฮ้ยอ่ะ อูกาอูกากาอูกาอูกา เฮ้ยจ้า อูกาอูกากาอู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 กา เฮ้ยอูกาอูกาอูกาโอ๊ย อูกาอูกาอา อา เฮ้ย เฮ้ย อูกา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  อูกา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  อูกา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  อูกา อูกา โอเค อูกา เฮ้ยโอเคเจอพาราไซแล้ว เฮ้ยแล้วเข้า เฮ้ย ได้ตัวแล้วล่ะ ไม่นะ เรียบร้อยแล้ว นี่ อะไรกัน นี่ ดิฉันถูกใช้เพื่อทำร้ายพวกตัวเองเหรอไม่เป็นห่วงนะพี่ ไม่ฉันไม่โอเค ฉันรับไม่ได้